แบบนี้ไม่ชินเอาซะเลย Reverse Culture Shock คือสิ่งที่ต่างชาติหลายคนต้องเผชิญ หลังจากอาศัยอยู่ในประเทศไทยเป็นระยะเวลานาน และมีความจำเป็นต้องกลับบ้านเกิด สิ่งนี้เกิดขึ้นกับสาว ยู เค ผู้ซึ่งอาศัยอยู่ในประเทศไทย สาม ปี มีเหตุให้กลับไปเยี่ยมบ้านเกิดที่ ยู เค ถึง เจ็ด วัน กลับไม่ชินกับสิ่งต่างๆ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรและชาวต่างชาติจะมีความคิดเห็นอย่างไร ต่อประเด็น Reverse Culture Shock
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BangkokTube Akira ครั้งนะครับ วันนี้แอดมินก็มีเรื่องราวและความคิดเห็นจากชาวต่างชาติมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ Reverse Culture Shock หรือว่าการ Culture Shock แบบกลับตาลปัตรนะครับ เพราะว่าปกติการ Culture Shock การ Culture Shock เนี่ยมันจะเกิดกับคนที่แบบว่าจากบ้านเกิดแล้วไปอยู่ที่ประเทศอื่น แล้วก็ไม่ชินกับวัฒนธรรมที่แตกต่างจากถิ่นที่ตัวเองมานะครับ แต่ว่าการ Reverse Culture Shock เนี่ยมันเกิดขึ้นกับชาวต่างชาติหลายท่านนะครับ ที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยหรือว่าเดินทางในประเทศไทยเป็นระยะเวลายาวนานและเกิดความเคยชินกับวัฒนธรรมวิถีชีวิตการใช้ชีวิตในแบบไทยนะครับ พอกลับไปบ้านเกิดตัวเองนะครับ อาจจะกลับไปเยี่ยมเป็นระยะเวลาสั้นๆ หรือว่ากลับถาวรเลย มันไม่ชินกับวิถีชีวิตแบบนั้นแล้วครับ แบบนี้เขาเรียกว่า reverse culture shock ซึ่งมันก็เกิดขึ้นกับสาว ยู เค ที่มีชื่อว่า Claudia นะครับ มี account อยู่ในแอปดำว่า Island Life with Claudia Claudia Travel in Thailand นะครับ ซึ่งเธอก็เป็นสาว ยู เค ซึ่งทำงานอยู่ที่ประเทศไทยเป็นเวลา สาม ปีนะครับ จากนั้นถึงเวลาต้องกลับ ยู เค นะครับ แต่ว่าไม่ได้กลับถาวรนะครับ กลับ ยู เค ทั้งทีกลับตั้ง เจ็ด วันนะ <laughs> อยู่ประเทศไทย สาม ปี กลับ ยู เค แค่ เจ็ด วันเพื่อไปเยี่ยมครอบครัวของเธอนะครับ หลังจากนั้นเธอก็จะบินกลับมาที่ประเทศไทยนะครับ เธอก็ได้มาแชร์ถึงความ reverse culture shock นะครับ ซึ่งไปอยู่บ้านไม่กี่วันก็รู้สึกไม่ชินแล้วนะครับ อย่างที่หนึ่งเลยก็คือการใส่รองเท้าภายในบ้านนะครับ วันนั้นก็เรียกช่างมาซ่อมทีวีที่บ้านนะครับ ช่างก็เดินเข้ามาในบ้านพร้อมกับรองเท้าเลยนะครับ แบบว่าไม่สนใดๆนะครับ ซึ่งเธอจะห้ามก็ไม่ได้นะครับ มันเป็นวัฒนธรรมของบ้านเขานะครับ ก็คือใส่รองเท้าเข้าบ้านได้อะไรเงี้ย เธอก็แบบว่าไม่ชินนะครับ ข้อที่สองนะครับ ก็คือการที่ร้านค้าหรือว่าคาเฟ่ต่างๆเนี่ยเปิดช้านะครับ เธอบอกว่าวันนั้นลงเครื่องมาตีสามนะจะหากาแฟหรือว่าหาของมา refresh กินแล้วให้สดชื่นอะไรอย่างเงี้ยนะ ร้านค้าจะไม่เปิดจนกว่าจะแปดโมงเช้า ส่วนคาเฟ่เนี่ยก็จะไม่เปิดจนกว่าจะเก้าโมงเช้า แต่ว่าที่ประเทศไทยเนี่ยคุณมี เซเว่น อีเลฟเว่น ซึ่งมันเปิด ยี่สิบสี่ เซเว่น นะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ซึ่ง เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยแอดมินก็เรียกว่าเป็นไลฟ์สไตล์ย่อส่วนเลยนะครับ ตอบโจทย์แทบจะทุกอย่างในชีวิตแม้กระทั่งฝากเงินยังสามารถทำได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เลย ซึ่งชาวต่างชาติก็ชื่นชอบมากนะครับ ต่อมาข้อสามเป็นข้อสุดท้ายนะครับ เธอบอกว่าข้าวของใน ยู เค นะครับ หลังจากจากไป สาม ปีกลับมาทำไมมันแพงทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ เธอยกตัวอย่างมาว่า เธอต้องนั่งรถไฟจากทางใต้ของอังกฤษ ไปเยี่ยมญาตินะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปีศาจแดงนะครับ ซึ่งเธอก็แชร์ค่าตั๋วรถไฟไปกลับนะครับ อยู่ที่ สามร้อย ยูโร หรือประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ ซึ่งเธอก็เปิดเผยว่า ค่าตั๋วเครื่องบินจากประเทศไทยมาอังกฤษฉันเนี่ยก็ไม่แพงกว่าค่ารถไฟนี้เท่าไหร่นักก็คือราคาพอๆกันนั่นเองนะจากนั้นเธอก็ปิดท้ายไว้ว่า แล้วพวกคุณทุกคนมี reverse culture shock อะไรที่อยากจะแชร์บ้างนะครับ จากคลิปนี้นะครับก็ทำให้ชาวต่างชาติเข้ามาแสดงความคิดเห็นและแชร์ reverse culture shock นะครับก่อนจะไปรับฟังความคิดเห็นอื่นๆเพิ่มเติมเพื่อนๆสามารถสนับสนุนคอนเทนต์เชิงบวกแบบนี้ต่อประเทศไทยได้เพียงแค่ดูแลสุขภาพด้วย Centrum Active นะครับที่รวบรวมทุกวิตามินและแร่ธาตุจำเป็นที่ร่างกายต้องการในแต่ละวันไว้ในหนึ่งเดียวนะครับหนึ่งขวด สามสิบ เม็ดทานได้หนึ่งเดือนราคา สองร้อยกว่าบาท คุ้มยิ่งกว่าแฟลตปลาทองสำหรับการลงทุนในสุขภาพ จิ้มไปที่product หนึ่งอย่างใต้คลิป จากนั้นจะลิงก์ไปที่ Shopee เพื่อนๆยังสามารถช้อปปิ้งสินค้าอื่นที่ใช้อยู่แล้วในชีวิตประจำวันได้ด้วย ขอบคุณครับ
ต่างชาติท่านแรกเข้ามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า การถอดรองเท้าช่วยทำให้คุณแน่ใจว่าไม่ได้นำสิ่งสกปรกจากข้างนอกเข้ามาภายในบ้าน ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยเท่านั้น แต่เป็นเรื่องปกติในหลายประเทศในเอเชีย ท่านต่อมาเป็นดีเจนะครับบอกว่าเมื่อคืนตอนตีสองผมกำลังขับรถกลับบ้านหลังจากเล่นคอนเสิร์ตเสร็จ จากลอนดอนใต้ไปลอนดอนตะวันตก พยายามหาอะไรกินระหว่างทาง ความคิดนั้นผุดขึ้นมาในหัวผมทันทีว่า ถ้าผมอยู่ในเมืองไทย ผมคงแวะเซเว่นอีเลฟเว่นไปประมาณ สิบห้า ร้านได้ ฮ่าฮ่าฮ่า ท่านต่อมาบอกว่าแปลกนิดหน่อยไม่แน่ใจว่าคุณอยู่ที่ส่วนไหนในสหราชอาณาจักร แต่ในลอนดอน ร้านกาแฟและซุปเปอร์มาร์เก็ตส่วนใหญ่เปิดเช้ามาก ประมาณตีห้า หกโมงเช้า เจ็ดโมงเช้า แต่ที่นี่อากาศดี แต่ว่ามันหนาวมาก ท่านต่อมาบอกว่า ขอถามหน่อยว่าคุณใช้ วี พี เอ็น ที่ประเทศไทยหรือไม่ เพื่อเราจะดูคอนเทนต์ของคุณได้ เรากำลังจะบินไปเมืองไทยเดือนหน้า อดทนรอไม่ไหวแล้ว ท่านต่อมาบอกว่า ดูเหมือนว่าคุณจะไม่คุ้นเคยกับการใช้ชีวิตในสหราชอาณาจักรอีกต่อไปแล้ว ประเทศไทยคือบ้านของคุณตอนนี้ ท่านต่อมาเม้นไว้ได้อย่างน่าสนใจนะครับ บอกว่าฉันคิดว่าคุณได้นำอะไรบางอย่างจากประเทศไทยมาสู่สหราชอาณาจักร นั่นก็คือรอยยิ้มของคุณจากดินแดนแห่งรอยยิ้มประเทศไทยนะก็คือดูสดชื่นมีชีวิตชีวามากขึ้นอะไรประมาณนี้ ท่านต่อมาบอกว่าฉันเองก็อาศัยอยู่เมืองไทยเช่นกัน แล้วก็กลับไปอังกฤษเมื่อสามเดือนก่อนเพื่อเยี่ยมครอบครัว ฉันตกใจมากที่ราคาอาหารที่นั่นสูงขึ้นมากในเวลาแค่หนึ่งปี Fish and Chip แบบซื้อกลับบ้านสำหรับสองคน ราคาเกิน ยี่สิบ ปอนด์นะครับ ยี่สิบ ปอนด์ก็ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ มาจากร้าน Fish and Chip เล็กๆ ถ้าแถวที่ฉันอาศัยอยู่ไม่ใช่ร้านหรูมากนักริมทะเล ฉันสามารถกินได้เป็นอาทิตย์เลย หมายถึงว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทอยู่ได้เป็นอาทิตย์ในประเทศไทยนะครับ ท่านต่อมาบอกว่า เซเว่นอีเลฟเว่น ในออสเตรเลียมันน่าเบื่อมากเมื่อเทียบกับ เซเว่นอีเลฟเว่น ในประเทศไทย ท่านต่อมาบอกว่า โอ้ ไม่เอาหรอก ฉันไม่อนุญาตให้ใส่รองเท้าในบ้านอีกต่อไปนะครับ ท่านนี้ก็คือได้วัฒนธรรมไทยไปแล้วนะครับ ท่านต่อมาบอกว่า แล้วเรื่องการต้อนรับของผู้คนล่ะ คุณคิดว่าในเอเชียดีกว่าที่นี่เยอะหรือไม่ แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ท่านต่อมานะครับ บอกว่าเราจะกลับไปที่นั่นได้อย่างไร ยุโรปสิ้นสุดลงแล้ว ท่านต่อมาบอกว่าราคาตั๋วรถไฟในสหราชอาณาจักรสูงมาก นั่นคือเรื่องจริง ท่านต่อมานะครับ เช้านี้ฉันยืนอยู่หน้าแท็กซี่ รอให้เขามาเปิดท้ายรถ และเพื่อจะเอากระเป๋าของฉันเข้าไป เขาลดกระจกลงแล้วตะโกนใส่ฉันว่าท้ายรถเปิดแล้ว จากนั้นก็ขำนะครับ คือเขาชินที่แบบว่าแท็กซี่ต้องมาเปิดท้ายรถให้ใช่ไหมครับในประเทศไทยครับ อันนี้ไม่ครับ อันนี้คือปลดล็อกให้แล้วให้ลูกค้าเปิดเองนะครับในสหราชอาณาจักร และฉันก็จ่ายเงินไป สามจุดห้า ปอนด์เพื่อซื้อน้ำผลไม้ มันต้องไม่ใช่แบบนี้สิ ท่านต่อมาบอกว่าฉันคิดถึงการใช้ชีวิตในประเทศไทย มันให้ความรู้สึกเหมือนเกาะไอบิซาแห่งเอเชีย ท่านต่อมาบอกว่าฉันขอเพิ่มการดูแลสุขภาพ ร้านขายยา โรงพยาบาล การต้อนรับ ความอ่อนน้อมถ่อมตน และความมีน้ำใจ และอาหารลงไปในรายการ Reverse Culture Shock ของคุณ ท่านต่อมาบอกว่าฉันก็เป็นแบบนี้ตอนที่ฉันกลับแอริโซนา และฉันก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่าฉันมาทำอะไรที่นี่ ท่านต่อมาบอกว่าเราไม่อนุญาตให้ใครใส่รองเท้าในบ้านของเราอีกต่อไปในสหราชอาณาจักรนะครับ ท่านต่อมาบอกว่าแล้วคุณอย่าไปทำผิดพลาดด้วยการไปพยักหน้ายิ้มหรือทักทายคนแปลกหน้าในสหราชอาณาจักรล่ะ เดี๋ยวคนอื่นเขาจะมองคุณราวกับว่าคุณเป็นบ้า ท่านต่อมาบอกว่านี่คือเรื่องจริง ฉันเคยเจอประสบการณ์เดียวกันนี้ด้วยตัวเองตอนไปทำงานที่นั่น ท่านต่อมาบอกว่าแย่จังเนาะ ฉันเองเข้าไปที่เทสโก้แล้วก็ลืมวิธีพูดภาษาอังกฤษไปเลย ท่านต่อมาบอกว่า ร้านค้าจะเปิดตอนกลางคืนจะแพงมาก เพราะว่าค่าแรงแพง แถมยังเสี่ยงโดนปล้นอีกต่างหาก ไม่มีทางหยุดโจรพวกนั้นได้หรอก ท่านต่อมาบอกว่าฉันสังเกตเห็นว่าทุกคนที่นั่นมีสีหน้าเย็นชา อารมณ์ฉุนเฉียว ไม่มีใครยิ้ม ไม่มีใครคุยกับใครเลย มันทั้งหม่นหมอง เศร้าหมอง และไม่มีอะไรทำ ท่านต่อมาบอกว่า Reverse Culture Shock สำหรับฉันก็คือพนักงานในร้านอาหารขาดแคลน ของกินมีจำนวนจำกัด ท่านต่อมาบอกว่าเหมือนกันเลย ฉันเพิ่งมาถึงแมนเชสเตอร์วันนี้ และจะบินกลับประเทศไทยในวันอังคารหน้า แต่ละคนนี้อยู่บ้านกันสั้นมากนะครับ นานๆกลับบ้านทีอยู่นานหน่อยก็ไม่ได้อยู่เจ็ดวัน ห้าวันอะไรอย่างนี้ ท่านต่อมาบอกว่าขอแสดงความเสียใจด้วย แต่ก็ดีใจที่คุณปรับตัวได้รวดเร็วมาก ที่นี่ดึงดูดความสุขและจิตวิญญาณของใครหลายคนไปหมดเลย ตอนนี้ฉันกำลังวางแผนอยู่ในช่วงจัดการเพื่อที่จะใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในประเทศไทย และฉันก็มีการลงทุนที่เกาะสมุย ท่านต่อมาบอกว่ายินดีต้อนรับกลับสู่สหราชอาณาจักร ฉันอยู่ลอนดอนเหนือ แต่กำลังจะกลับประเทศไทยเร็วๆนี้เช่นกันนะแต่ละคนอยู่บ้านไม่ติดกันเลยนะครับ ท่านต่อมาบอกว่าผมกับภรรยากำลังจะกลับสหราชอาณาจักร และจะฉลองคริสต์มาสกับครอบครัวที่นั่น และจะกลับกรุงเทพในวันที่ห้ามกราคม ผมรู้สึกกลัวที่จะกลับ เพราะผมไม่เคยคิดถึงอากาศหนาวที่นั่น แต่ภรรยาผมชอบฤดูหนาว และในสหราชอาณาจักร คุณจะต้องระวังโทรศัพท์มือถือของคุณขณะเดินบนถนน ท่านต่อมาบอกว่าฉันเห็นด้วยกับความคิดเห็นของคุณทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านต่อมาบอกว่า สิบเอ็ด ปีที่แล้วฉันไปเรียนที่ประเทศไทย ฉันกลับมาที่ซานฟรานซิสโก สหรัฐอเมริกา รู้สึกรำคาญกับเสียงกรีดร้อง เสียงตะโกน และเสียงแตรรถยนต์บนท้องถนนที่ดังสนั่นหวั่นไหวเหลือเกิน ฉันรู้สึก Reverse Culture Shock มากกว่าตอนที่ฉันเดินทางไปเมืองไทยซะอีก แต่ตอนนี้ความรู้สึกดีขึ้นมานิดหน่อย ตอนที่ฉันกลับมาอยู่ที่เมืองเล็กๆของฉัน ต่อมาเป็นสองความเห็นสุดท้ายแล้วครับ ท่านนี้บอกว่า Reverse Culture Shock สำหรับฉันคือเมื่อขึ้นรถไฟฟ้าแล้วแทบไม่มีใครเงยหน้าจากจอโทรศัพท์มือถือเลย รู้สึกเหมือนอยู่ในโลกจำลอง ต่อมาท่านสุดท้ายบอกว่า ลูกชายของฉันจะพาฉันไปฉลองวันเกิดครบรอบ เจ็ดสิบ ปีที่เมืองไทย เมื่อคิดถึงเที่ยวบินอันยาวนาน ฉันรู้สึกกังวลนิดหน่อย
ครับและนั่นก็เป็นเรื่องราวและความคิดเห็นนะครับ ต่อเหตุการณ์ Reverse Culture Shock นะครับสาว ยู เค ที่อาศัยในประเทศไทย สาม ปีกลับไปเยี่ยมบ้านเกิดถึง เจ็ด วันนะครับ เพื่อนๆเราฟังแล้วมีความคิดเห็นว่าอย่างไร อย่าลืมเปิดคอมเมนต์ใต้คลิปแลกเปลี่ยนพูดคุยสนทนาในเชิงสร้างสรรค์กันได้นะครับ และถ้าเพื่อนชอบคอนเทนต์ที่แอดมินนำมาเสนอในวันนี้ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์หรือ Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไปและเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆต่อไปในอนาคตจากช่อง BangkokTube Akira ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังอยู่ต่อขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Akira Store ครับวันนี้เราจะมาแนะนำวิตามินคุณภาพดีจากเยอรมันวิตามินเม็ดฟู่ Mivolis นะครับ
วันนี้แอดมินจะต้องเติม บี สิบสอง นะครับ เพราะว่า บี สิบสอง เนี่ย
มีส่วนสำคัญในการส่งเสริมการทำงานของระบบประสาทและสมองโดยตรงนะครับ และสมองของแอดมินวันนี้ก็คือใช้งานหนักมากแต่ เก้าโมงถึง หกโมงเย็นทำงานประจำด้านการท่องเที่ยวครับ ต้องจำข้อมูลแต่ละประเทศรวมถึงข้อมูลของลูกค้าและซัพพลายเออร์ต่างๆ ตกเย็นมา หกโมงเย็นถึง สามทุ่ม สี่ทุ่มก็ต้องมานั่งทำคอนเทนต์หาคอนเทนต์ใจฟูมาฝากทุกคนกันครับ ก็เลยต้องเอ่อส่งเสริมสมองและประสาทนะครับ จะได้มีสมองที่ดีในการทำงานต่อไปนะครับ วิตามินเม็ดฟู่อันนี้แอดมินรู้จักครั้งแรกตอนไปเที่ยวเยอรมันเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับ ซึ่งไกด์เขาก็แนะนำว่าที่เยอรมันขายเนี่ย หนึ่งยูโร แต่ประเทศไทยสมัยนั้นขาย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สมัยนั้นยังไม่เป็นที่นิยม หลังจากนั้นวิตามินเม็ดฟู่นี้ก็เริ่มเป็นที่นิยมเรื่อยๆนะครับ จนมีการนำเข้ามามากขึ้น เกิดการแข่งขันด้านราคา ตอนนี้ราคาอยู่ที่หลอดละ ห้าสิบ บาทได้ ยี่สิบ แท็บเล็ตนะครับ เพื่อนๆสั่ง สาม หลอด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สามารถทานได้ สอง เดือนถือว่าคุ้มต่อการลงทุนในสุขภาพของเรานะครับ เพราะว่าร่างกายของเรายังต้องการวิตามินทุกวันนะครับ ถ้าเพื่อนๆทานผักผลไม้หรือว่าอาหารที่มีวิตามินครบถ้วนมั่นใจก็ไม่จำเป็นต้องเติมต้องเสริม แต่ถ้าไม่ถึงเนี่ยมันต้องจำเป็นนะครับ เพราะว่าร่างกายของเราไม่สามารถขาดวิตามินได้ ขาดวิตามินแล้วร่างกายของเราก็จะไม่แข็งแรงนะครับ แต่ในทางกลับกันถ้าวิตามินเราครบร่างกายของเราก็จะแข็งแรงทำงานให้กับเราได้ไปจนชั่วชีวิตเลยนะครับ นอกจากเติมวิตามินคุณภาพสูงนะครับ แอดมินก็วัยนี้ริ้วรอยเริ่มมาแล้วครับ ก็ไม่ได้เด็กแล้วนะครับ ก็เลยจะมีสกินแคร์มาแนะนำมันก็คือ L'Oreal Paris Revitalift ซึ่งมีส่วนผสมของ Pro Retinol ครับ ขณะนี้เป็นเวลากลางคืนนะครับ ก็ต้องใช้เป็น night cream นะครับ มันก็จะมี day cream ด้วย ตอนนี้มีจัดโปรอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบสี่ บาทนะครับ ก็สามารถสั่งได้นะครับ เราก็จะมาทากันให้ดูสดๆเลยครับ แอดมินก็จะมั่นใจรีวิวหรือว่านำมาจำหน่ายแค่สินค้าที่ใช้เองจริงๆเท่านั้นนะครับ ระหว่างรอเม็ดวิตามินกำลังละลายนะครับ ก็เติมสมองแล้วก็ต้องเติมผิวด้วยนะครับ ต้องออกกล้องบ่อยนะครับ ซึมซับเร็วใช้ดีไม่เหนียวเหนอะหนะครับ ที่สำคัญเป็นสกินแคร์ต่อต้านริ้วรอยที่ราคาเข้าถึงได้กระปุกละ สามร้อยกว่าบาท แล้วแต่ช่วงโปรโมชั่นนะครับ นี่แหละครับ ทาเป็นประจำ แอดมินก็ใช้มาหลายปีแล้วครับ ทาแล้วก็เห็นผลแบบแอดมินแล้วเพื่อนๆก็ตัดสินเอาแล้วกันนะครับ ว่าจะใช้ต่อหรือไม่ใช้ต่อ นี่ก็ไม่บังคับ แต่ว่าอยากรีวิวนะครับ อ่า แล้วก็ต้องเติมอาหารสมองนะครับ โอ้ลืมอย่างหนึ่ง วิตามินเม็ดฟู่นี้เขาระบุเป็นแบบว่าเฉพาะ หลอดหนึ่งเป็น บี สิบสอง หลอดหนึ่งเป็นธาตุเหล็ก หลอดหนึ่งเป็นวิตามินซีนะครับ เป็นตัวเน้น เราต้องเติมตัวรวมด้วยก็คือเซนเซนทรัม เอ ทู ซิง นะครับ เพราะว่าแต่ละวันนี้ร่างกายของเราต้องการหลายวิตามินนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง เราต้องมีตัวเบส หรือว่าตัว ตัวรวม แต่ถ้าวันไหนเหน็ดเหนื่อยส่วนไหนของร่างกาย เหน็ดเหนื่อยสมองอย่างนี้เหน็ดเหนื่อยสมองก็ต้องเติม บี สิบสอง เข้าไป แต่ถ้าวันไหนหน้าแบบโทรมหน้า หน้าเริ่มแบบไม่เปล่งปลั่งก็ต้องเติมตัววิตามินซีหรือไม่ก็ธาตุเหล็กนะครับ จะได้ต่อต้านอนุมูลอิสระ โอ้สมองไหลลื่นขึ้นมาทันทีเลยครับ นะครับ สุดท้ายก็อยากจะฝากบอกว่าสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ยิ่งถ้าเราอายุเริ่มเยอะแล้วเซลล์ต่างๆของร่างกายเนี่ย เริ่มทำงานไม่ได้เหมือนสมัยเป็นหนุ่มสาวนะครับ การ ตัวช่วยเสริมให้เซลล์ของเราทำงานได้ปกติจึงสำคัญ เพื่อให้เรามีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ แต่อย่าลืมว่าต้อง รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่และออกกำลังกายเป็นประจำนะครับ ร่างกายทำงานให้เราตลอดชีวิต เราก็ต้องตอบแทนร่างกายของเราด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ ที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ